สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านชาญวุฒิเครื่องเงินนะคะ ก็ ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ บ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่ ห้า นะคะ แล้วก็ตำบลหนองฉางอำเภอหนองฉางนะคะ เปิดมาได้ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วค่ะ สินค้าในร้านก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครื่องประดับ พวกสร้อยแหวนกำไลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพวกกรอบพระอะไรพวกนี้ที่ทำเพิ่มขึ้นมานะคะ
ครับผมชาญวุฒิแสงกระจ่างครับอยู่ร้านชาญวุฒิเครื่องเงินนะครับ อ๋อที่ร้านก็จะขายเครื่องเงินแล้วก็มีสั่งงานสั่งทำเป็นงานฝีมือครับงานพวกกรอบพระแหวนกำไลทั่วไปบางทีแล้วแต่ลูกค้าสั่งมาหรือมีรูปแบบมาให้ครับ แต่ก็ทำตามแบบลูกค้าหรือว่า มาประยุกต์กับแบบเก่า ก็สั่งทำได้ครับมีรูปแบบมาหรือว่าให้ทางร้านออกแบบให้ก็ได้ครับเพียงแต่บอกว่าเราต้องการแบบ แบบนี้แบบนี้เงี้ยก็ ทางร้านก็สามารถทำให้ได้ครับอ๋อก็จะมี Facebook ครับร้านชาญวุฒิเครื่องเงินแล้วก็ทางทางไลน์ครับ
ก็ถ้าสนใจสินค้าที่ร้านนะคะ ก็สามารถเอ่อเข้ามาได้ที่ตลาดหนองฉางอะค่ะมันเป็นตลาดเก่านะคะ หรือว่าอาจจะติดต่อผ่านไลน์ก็ได้ไลน์มีชื่อว่าชาญวุฒิ เบอร์หลักก็จะเป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม สอง แปด สาม สาม นะคะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด นะคะ